สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะวิธีการสร้างรายได้แล้วก็วิธีการอถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเงินนั้นมีช่องทางไหนบ้างนะครับแล้วก็แอปนี้เท่าที่รู้มานั้นสามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดาวน์โหลดแล้วก็อายุ สาม ปีขึ้นไปถึงสามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานแอปนี้ได้แล้วก็พื้นที่ในการติดตั้งต้องเตรียมไว้ประมาณ เก้าสิบสอง เมกะไบต์ด้วยกันแล้วก็มีรีวิว ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รีวิวคะแนนรีวิวอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดาวเต็ม ห้า ดาวถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับซึ่งวิธีการหาเงินออนไลน์นั้นเราจะหาเงินผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีไม่มีการลงทุนแล้วก็แอปนี้มีโอกาสถอนเงินได้จริงเพราะว่าเป็นแอปในเครือเดียวกันนะครับกับแอปพลิเคชันเหล่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็แอปพลิเคชันเหล่านี้นั้นสามารถที่จะถอนเงินได้จริงนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถถอนได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet PayPal GCash Dana Payeer Lazada Binance ก็ถอนได้นะครับมาที่ Google Play Store นะครับแอปนี้มีชื่อว่า Gladiatrix Legends นะครับผมก็นี่คือแอปพลิเคชันของเขาถือว่ากราฟิกสวยมากทุกคนนะอันนี้คือกราฟิกของเขานะ สวยทุกคนนะกราฟิกของเขาสวยมากทุกคนนะอันนี้สไตล์ สาม ดี เลยทุกคนนะกราฟิกของเขานะครับ ก็กราฟิกไม่เท่าไหร่นะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับการถอนเงินได้นะขอแค่ถอนเงินได้ก็พอแล้วนะก็ทุกคนที่เล่นก็จะยิ้มได้ทุกคนโอเคนะเดี๋ยวเรากดติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับผมระหว่างนี้นะเราก็รอทางแอปพลิเคชันทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็สแกนนะครับว่ามีมาแวร์อะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ผ่านไปก็สามารถติดตั้งโดยลุล่วงไปได้เลยนี่ทุกคนนะก็ ผมใช้สมาร์ทโฟน Xiaomi นะก็จะทำการตรวจสอบก่อนนะครับใครที่สนใจสมาร์ทโฟน Xiaomi ตะกร้าปักไว้แล้วนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราเปิดแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ Gladiatrix Legends อ่าอันนี้คือชื่อของเขาแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการนะครับเปลี่ยนชื่อได้ทุกคนนะผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อ A N C แล้วก็ Studio อ่าแล้วก็รูปภาพก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าผมเอารูปภาพนี้แหละ ประเทศก็คือสามารถเลือกได้แต่ว่าเราก็ประเทศไทยแหละทุกคนนะ ภาษามีภาษาอังกฤษบังกาเลีย สเปนโปรตุเกสฮินดีแต่ว่าเราจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็จากนั้นให้เรากด next ไปได้เลยนะครับต่อมาก็กด next ต่อไปเลย next ต่อไปแล้วก็ finish นะครับผมโอเคเรียบร้อยเนาะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นตอนของการที่เราจะสร้างรายได้ โดยถ้าหากว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการ verify นะครับก็คือกดคำว่า start ตรงนี้นะครับผมนะขออนุญาต แคปหน้าจอก่อนนะครับอ่าโอเคนะแล้วก็กด start ไปได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนสำคัญนะแล้วก็กด grant ได้เลยนะครับเมื่อเรากด grant ได้แล้วนะครับเราก็ ไปค้นหาชื่อแอปเมื่อกี้นะ ก็คือตัว G ข้างหน้าจะไม่กลากลาอะไรสักอย่างเมื่อกี้ ตัว G นะครับอ่าตัว G อ่านี่ทุกคนนะ Gladiatrix อ่านี่ทุกคนนะกดเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็เปิดตรงนี้นะครับอ่าเปิดตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะ จากนั้นก็นะให้เรากดย้อนกลับไปทุกคนนะ โอเคหยดกดย้อนกลับไปแล้วก็กดย้อนกลับไปนี่ทุกคนแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ เราดูตรงนี้ประมาณ ห้า วินาทีแล้วก็กดกากบาทออกไปได้เลยทุกคนนะ หลังจากที่เราได้ทำการกดกากบาทเมื่อกี้นะแล้วก็ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ เมื่อกี้คือผมพูดไปนะครับ แต่ว่าผมลืมกด <laughs> อัดคลิปใหม่ทุกคนนะ ผมลืมกดอัดคลิปต่อนะ มันก็เลยทำให้ผมพูดคนเดียวไปทุกคนนะ เออเมื่อกี้ตลกมากทุกคนแล้วก็ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีด้วยกันเห็นไหมทุกคนนะ ก็อันนี้ทุกคนนะก็ตอนนี้นะผมก็ หลังจากที่กดกากบาทไปนะนะครับ มันก็เริ่มสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือมันจะเป็นตัวจับเวลาว่าเราเปิดหน้านี้กี่นาทีแล้ว แล้วก็ตรงนี้คือ next นะครับ น่าจะเป็นเป็น next level หรือ next session นะน่าจะเป็น next level นี่ทุกคนนะก็อยู่ใน level ที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นในส่วนของการรับรายได้นะว่าตอนนี้เราได้รับรายได้ไปเท่าไหร่แล้วจากการที่เราเปิดในหน้าจอนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะเราก็สามารถที่จะเปิดทิ้งไว้ไปได้เลยในส่วนนี้นะครับผม ในส่วนของเพื่อนๆคนไหนนะครับผมนะที่จะใช้วิธีการหาเงินในรูปแบบนี้นะก็คือการเปิดโทรศัพท์แบบนี้ ก็ต้องดูสเปคเครื่องของเราด้วยนะเพราะว่าถ้าเครื่องของเรานั้นไม่แรงเท่าไหร่นะอาจจะทำให้การขุดหรือการหาเงินตรงนี้มันช้ามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ ความร้อนของเครื่องด้วยทุกคนนะคืออยากให้ทุกคนนะครับผมนั่นคือ แนะนำนะให้เราหาวิธีการหารายได้รูปแบบอื่นนะถ้าหากว่าสเปคเครื่องของเราไม่แรงเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าว่าเครื่องของเราแรงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสเปคมันขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับผมในการสร้างรายได้วิธีนี้นั่นเองนะครับผมนะก็โอเคนะตอนนี้ก็ทำรายได้ไปแล้วประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่หก ดอลลาร์นะเดี๋ยวผมจะทำการหยุดรายได้ก็คือจะทำการหยุด session นะมันจะเป็นคำว่า your session ตรงนี้ทุกคนนะด้วยการกดกากบาทตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะกดเข้าไปปั๊บเลย จากนั้นก็คือให้เรากด continue ต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นในส่วนของ reward ที่เราได้รับมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่หก ดอลลาร์นะ กดคำว่า reward ไปได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมตรงนี้ทุกคนนะก็คือเป็นในส่วนของ หน้าหลักของเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการที่เราจะหารายได้ต่อมาก็มาที่กล่องของขวัญนะครับผมก็คือจะเป็นงาน offer นะครับนี่ทุกคนน่าจะเป็น hot offer task offer แล้วก็ Survey Offer นะครับผมนะ แล้วก็ Other Offer อื่นๆนะครับผมนะ ในส่วนของ Task Offer จะเป็นงานเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ สมัครสมาชิกของแอปพลิเคชันที่เราไม่เคย สมัครสมาชิกมาก่อนที่เราไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของ Survey Offer ก็คือจะเป็นในส่วนการตอบแบบสอบถามทุกคนนะจะมี ค่ายของ Rapido ค่ายของ ซี พี เอ็กซ์ Research อันนี้คือคนไทยเราน่าจะรู้จักกันดีนะ ซี พี เอ็กซ์ Research Theorem Bridge Profis นะครับ BitLab นะอันนี้คือเป็นค่ายที่ เจ้าแบบสอบถามนะหลายๆเจ้าที่คนไทยเราทำอยู่นะครับ ส่วน เอส เจ เอ็ม นั้นก็คือ ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะ เพราะว่าบางอันก็คือเขาให้เราเล่นใช้งานประมาณ สองถึงสาม วันแต่ไม่ก็ทำภารกิจของเขาให้ผ่านภารกิจก่อน ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้รับรายได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะเลือกเป็น offer หรือแบบไหนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเป็นการสร้างรายได้ด้วยการทำ referral นะ อันนี้คือ referral ทุกคนนะครับผมนะคืออ่ะอันนี้คือมัน เป็นในส่วนของอ่า how it work ก็คือจะทำงานตรงนี้ยังไง ก็คือดูตรงนี้ได้เป็น tutorial เนาะ อ่าก็คือว่านะเราสามารถที่จะเอาตรงนี้นะครับ copy อ่า ลิงก์ referral link ของเรานะครับ แล้วก็ทำการแชร์ไปยังโซเชียลต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามีคนคลิกลิงก์ของเรานะครับก็คือเขาจำกัดสูงสุดแค่ ห้าร้อย ครั้งนะ ถ้าถึง ห้าร้อย ครั้งก็จะไม่รับแต้มเนาะ ซึ่งแต่ละครั้งที่มีคนคลิกที่มีคนคลิกนั้นก็จะได้เป็นรายได้เข้ามาด้วย นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจะแบ่งแบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม นะ ในส่วนของรายได้นะ อย่างเช่น give away นะครับ ของคนที่ทำ referral นะ ก็คือจะได้รับตรงนี้เป็นการสุ่มนะ เขาจะทำการแจก วันละครั้งละ หนึ่ง คนนะ รอบละ หนึ่ง คน รางวัลอยู่ด้วยกัน ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ต่อมาคือ leaderboard นะครับตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้คือจำนวนคนที่ทำการแนะนำนะ ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้นะอันดับที่ หนึ่ง ก็จะได้ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ทุกคนนะ ตามนี้เลยนะ รางวัลที่เขาจะทำการแจกไว้ ให้กับเพื่อนๆที่ทำภารกิจผ่าน แล้วก็ milestone คือจำนวนคนที่ทำ referral แล้วก็มี referral เอ่อ activate กี่คนแล้ว verify กี่คนแล้วทุกคนนะ ห้า คนก็รับโบนัสไปตามที่เขากำหนดไว้ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะถอนเงินนะครับ มาที่คำว่า ตรงนี้นะ ที่เป็นรูปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องทางการถอนเงินนะครับ ก็มาที่ withdraw นะ แล้วก็เลือกช่องทางการถอนเงินได้เลยนะครับ ของเราอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะก็จะมีที่เขาแนะนำก็คือจะเป็น True Money Wallet นะครับ แล้วก็ Payeer แล้วก็ Binance นะครับ True Money Wallet นั้นขั้นต่ำ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน เงินจะเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือตามนี้เลยทุกคนนะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับว่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะที่สนใจนะในส่วนของการหาเงินผ่านแอปหาเงินฟรีแอปใหม่นะก็ไปพิจารณาดูนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ